คุณรัชตารู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยเราก็คับแค้นใจใช่ไหมคือฝั่งนู้นก็ไม่เอาเรา มาฝั่งนี้ก็ไม่รับเราสักทีหนึ่ง
ยังเป็นคนไทยไม่ได้สักที
พูดความรู้สึกตรงนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
คือ พูดได้อีกคำเดียวว่าน้อยใจนะ
น้อยใจ น้อยใจอะไร
น้อยใจกับสิ่งที่ มัน ถามว่าคนเข้าใจไหมในปัญหาคนเข้าใจแต่ เขา ไม่คิดที่จะแก้ปัญหา ในเมื่อคุณรู้ว่าปัญหามันอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณถึงไม่แก้ปัญหาปล่อยให้ คนอีกกลุ่มหนึ่ง ต้องอยู่อย่างคนที่แบบไม่มีศักดิ์ศรีอะ อยู่แบบไร้ศักดิ์ศรีไปเลยอะ
อืม อืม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 
ค่ะ
แล้ว
คือตอนที่พี่แหม่มถามเรื่อง
ค่ะ เคยถามน้อง
โรงเรียนใช่ไหมคะตอนนั้น
ค่ะ
ตอนเด็กๆคือตอนที่เข้ามาเนี่ยก็ไปอยู่กับน้องของปู่ที่คุระบุรีเลยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็โชคดีที่น้องของปู่นี้เนี่ยรู้จักกับผอ.ที่โรงเรียนก็ไปฝากให้ผอ.เขาก็รับเลยเขาบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าเด็กมันพูดไทยอยู่แล้วไม่มีปัญหาก็เข้าเรียนได้เลยก็เข้าเรียนป.1 เลยตอนนั้นเพราะว่าอายุก็เกินเกณฑ์มาแล้ว ก็พอตอนป.3 ป.4 ก็ย้ายมาอยู่ที่ระนองมาอยู่กับแม่ตอนนั้นแม่ก็ไปไว้กับญาติไว้กับน้องของปู่ที่คุระบุรีแล้วก็
ค่ะ
มาอยู่กับแม่ที่ระนอง ก็ตอนจะจบป.5 เขาขอทะเบียนบ้านเพื่อไปทำป.05 ทำเอกสารอะไรสักอย่างที่โรงเรียนที่ใกล้จะสอบแล้วจะออกบัตรอะไรให้สักอย่างนี่แหละ ครูขอเอกสารบอกว่า วันแรกก็บอกว่าลืม ไม่ได้เอามาลืม ตอนที่สองก็บอกว่าแม่ยังไม่ได้ถ่ายเอกสารให้แม่ลืม จนมันหลายหลายวันอะ
ครับครับ
เราก็ รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเราต้องบอกครูแล้ว ก็บอกครูว่านี่เป็นคนไทยพลัดถิ่นนะไม่มีเอกสารนี่เกิดที่ปกเปี้ยน ครูบอกอ้าวเป็นพม่าหรอกเหรอ นึกว่าเป็นคนไทยซะอีกพูดไทยชัดนะ คือทุกคนในห้องได้ยินหมดอะ แล้วก็เพื่อนบอกว่า ดีนะห้องเรามีพม่ามาเรียนด้วยพูดชัดจนไม่รู้เลย เราก็เข้าใจเจตนาของเพื่อนของครูนะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมา ทำลายน้ำใจเราหรอกแต่
ความรู้สึกของเรามันคือ
ใช่
ความรู้สึกของเราคือคนไทย
คนไทยด้วย คนไทยด้วยกันเองที่เป็นครูนะเป็น
ใช่
โอเค
ครูที่เป็นครูประจำชั้นเธอมาบอ
ครับ
ก็ตัดสินใจออกตั้งแต่ตอนนั้นป.5
กว่า
จะสอบอยู่แล้วประมาณเดือนกุมภา ก็ตัดสินใจออกแม่ถามว่าทำไมไม่ไปโรงเรียนบอกว่าขี้เกียจเรียนแล้วไม่อยากเรียนจนแม่นี้เสียนะแม่นี้ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าทำไมนี่ถึงออกจากโรงเรียน
ออกเพราะอะไร เราเคยถามคุณรัชตาว่าเพราะเนี่ยเรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยก่อนหน้าที่จะพา ขึ้นมาจากทางใต้มาออกรายการเนี่ย
อืม
คุยกับรัชตาว่า พอเล่ามาทั้งหมดเราสงสัยในความเป็นจิตอาสาที่เขาพยายามที่จะสู้ตรงนี้มาตลอดจนวันนี้ก็ยังไม่ได้ เคยเดินทางด้วยเท้าเนี่ยจำได้ไหมที่เคยมีข่าวมาที่ทำเนียบ เพื่อมาขอสัญชาติ
อืม อืมอืม
ในตอนปีที่แล้ว
เมื่อตอนต้นปีนี้ค่ะเดือนมก
ต้นปี
ต้นปีนี้เลย
ราใช่
ใหม่ใช่ต้นปีใหม่ ก็ยังไม่เรียบร้อย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
นี่รู้สึกว่านี่ต้องทำตรงนี้เพื่อให้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมันมีคนกลุ่มนี้อยู่ ให้คนในประเทศไทยคนรุ่นหลังเนี่ยยอมรับให้ได้ว่าคนกลุ่มนี้คือลูกหลานคือสายเลือดไทยแท้ๆอย่าเอาแค่เอกสารแค่ใบเดียวมายืนยันว่าคนนี้คือไทยคนนี้คือไม่ใช่ไทย
อืม
ก็เนี่ยสังเกตดูสิว่าใครก็ตามที่ทำเรื่องจิตอาสาในบ้านเรานะ
มักจะ
มักจะ หนึ่งก็คือโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนที่จะมาร่วมมือกัน ก็จะมีแต่จะเป็นย่อยๆแล้วก็ทำของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ย่อยๆ
เอาง่ายๆล่าสุดคุณทองนาค
ทองนาคสเวจินดาอันนั้นก็คือต่อต้าน โรงไฟฟ้าถ่านหิน
ถ่านหิน
อันนี้ก็คือแหม่มกำลังจะบอกว่า คนที่เป็นจิตอาสาเนี่ยนะอาสามาโดยเฉพาะตัวแกนนำอย่างคุณลสิตาเนี่ยมักจะไปไม่รอด
มักจะโดนคัดง้างจากสิ่งที่เป็นอำนาจหรืออิทธิพล
เดี๋ยวถามท่านเหล่านี้หน่อย
อันนี
อะไรมั้ง้
เจอกับตัวเองจริงๆนะเหมือนที่พี่แหม่มเล่า
เข้าใจครับ
คือคนไทยพลัดถิ่นตอนนี้เราได้ขึ้นทะเบียนสำรวจบัตรประจำตัวผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน
อะไรนะ
ได้แค่เอกสาร
เมื่อกี้บอกว่าอะไรเอกสารอะไรนะ
บัตรประจำตัวผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน
มีบัตรประจำตัวนะฮะแต่เป็นบัตรประจำตัวผู้
ใช่
ของ
ไม่มี
ไม่มี
คนที่ไม่มี
สถานะทาง
สถานะ
สถานะ
ทะเบียน
ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
คือพอบัตรนี้ยื่นไปปุ๊บ
ไม่มีสัญชาติ
อ๋อเธอไม่มีสัญชาติไง
คำนี้ใช้ได้เนี่ย
นี่สำรวจครั้งแรกนะ ทางอำเภอทำเอกสารของนี่หาย ทางอำเภอทำหายนะ สำรวจครั้งที่สองถ่ายรูปแล้วปรากฏว่าเอกสารในคอมหาย มันหายไปได้ยังไงอะ ครั้งที่สามถ่ายรูปสำรวจอะไรเสร็จหมดทุกกระบวนการบัตรมาที่อำเภอแล้วปรากฏว่าอำเภอทำบัตรของนี่หายอีก
หรือว่าเป็นลักษณะแบบว่า ผู้ที่ดูแลงานด้านนี้เขา ไม่อยากเอาเป็นธุระหรือเปล่าเขาแบบทำแบบ ไปเสียไม่ได้หรือว่าซื้อเวลาไป ไม่อยากจะแก้ปัญหานี้ให้
คือไม่มองก็เป็นเรื่องใหญ่ฮะ
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
คือ ทุกคนได้อะ ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดระนองประจวบทุกคนได้ไปถึงคนที่ เป็นเขาเรียกคนไร้รากเหง้าก็ได
อ๋อ้
ถือบัตรหมดทุกคนแต่ของนี่พอไป
แต่คุณรสิตาไม่ได้
ถามปุ๊บเขาบอกว่าบัตรเนี่ยอยู่ในห้องในอำเภอ ในอำเภอไม่อยู่
คุณรสิตากำลังคิดว่า
เพราะฉันเป็นแกนนำไงใช่ป่ะ
นั่นไง
หรือว่า
หรือเปล่า
อาจจะมีบางคนเรียกว่าเป็นหัวโจกนี่อย่าไปให้มันอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคิดอย่างนั้นไหม
คิดอย่างนั้นคิดว่าคือ แกล้งให้มันแบบหมดแรงที่จะทำตรงนี้